เป็นจังใดขอให้อยู่ใน bet 400นี่ละถ้าได้ขอให้ได้บ่อนนี้ถ้าบ่ได้ก็สิไป บ่อนนี้ละใน bet 400นี่ละ นะ บ่ทรงคือได้ไปดอกพี่น้องแตกดีแบบนี้อยู่ต่อดีกว่าเอาบึมบั่ม สวัสดีจ้าเพื่อนๆสายปั่นทั้งหลายมื้อนี้มาเจอกันอีกแล้วอยู่ที่ช่องอีสานพาปั่นคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้จะมาปั่นเกมบักอ้ายมาจ่องเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มเกมเลย มาจ้า มีทุน700พี่น้องมื้อนี้ขอจัด bet 5จัดไป auto 10เทื่อมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยจ้าขอให้เฮงๆปังๆเด้อมื้อนี้ จวดจ้าจวด โอ้ย รอบแรกก็คือมาเป็นจังซี่ ทรงคืออยู่บ่ทรงคืออยู่บ่ ลูกเต๋าไหล ได้แล้วหนึ่งอุ้ยต่อด้วยอักษรจีนสีแดงอีกรอบ มาอีกแล้วลูกเต๋ามาอีกแล้วแน่2ขีดก็มาให้5ขีดมาแท้ๆแม่นอีหลี สวยงามจ้า ก้อนโตพี่น้อง ได้100ยังอีก2รอบ2หมุนลุ้นต่อไปจ้ะ เงียบไปแล้ว ขยับขึ้นไปเรื่อยๆไปจัด bet 10ขอให้ปังๆขอให้เฮงๆเด้อบ่กินต้มมาม่าเด้มื้อนี้ จวดจ้าจวดเอาแบบบึมบัมบึมบัมแตกระเบิดระเบ้อไปเลยจ้า5ขีดไหลไว้3ตัว4ตัวมาพร้อมลูกเต๋ามาแล้ว มาแล้ว ก้อนโตก้อนนี่ได้ 1,100 อุ้ยสวยงามจ้าได้หลักพันแล้วพี่น้องจากหลักร้อยไปเป็นหลักพันต่อไปสงสัยสิเป็นหลักหมื่นแท้ๆ scatter มาแล้วอุ้ยอย่าไกลอย่าไกลอุ้ยเสียดายเด้สิมาเสียดายแฮงแท้เป็นอีหยังคือบ่เข้าให้เลย ไปต่อ ขอให้ปังๆเฮงๆเด้อ บักอ้ายมาจอง อย่างงกอย่างงก scatter มาล่อตาล่อใจอีกแล้วขอให้ได้ขอให้เฮงขอให้ปังๆเข้า scatter scatter ต้องมาตัวที่3ตัวที่3ต้องไหล เบิดแล้วพี่น้องขอขยับขึ้นไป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 เล่น bet 40ต่อจ้าไปเล่น bet 40ขอให้เฮงๆปังๆแน่ เปิดมาก็แม่นอักษรจีนสีแดงต่อด้วยสีเขียวอีกรอบ แนวนี้แม่ ไปอีก กดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆ ขยำไปเรื่อยๆ จวด อุ้ย เอาอักษรจีนสีแดงมาอีกแล้ว อักษรจีนสีแดงมาอีกแล้ว เอาอีก เอาอีกรอบ เอาอีกรอบ อย่าเงียบ อย่าเงียบ
5条，
5ขีดไหล
2 条，
2 ขีดก็มา เฮ้ย คูณ3แล้ว อักษรจีนสีแดงมาอีกแล้ว ต่ออีกแท้ๆแม่นอีหลีพี่น้อง
条。
อุ้ย มันจะดอกใหญ่ๆดอกแพงๆ ก้อนโตมาเร็ว super mega 2,000 2,000 เนาะๆว้าว รุ่นต่อไปอีก รุ่นต่อไป นึกว่าสิแจบบ่ได้แจบง่ายๆได้พี่น้อง เอาล่างกระดานมาอีกแล้ว ล่างกระดานเข้าไปอีกแล้ว เอาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จวดจะจวด ขยับขึ้นไป ไปจัดเบ็ด90ต่อ ขอให้ปังๆเฮงๆ หลายเทื่อขอแล้ว ไอ้มาจ่องบ่สงสารเนี่ยบ่ เอาแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้ม มาแล้วเด้อ มาแล้ว มาแล้ว ไปอีก โอ้ยเงียบแล้วพี่น้องเหงานอนแล้ว ขอนอนแป๊บ ถ้าบ่แตกรอบนี้นั่นมาแล้ว แตกมาแล้ว อุ้ยสวยงาม ตาตั้งเลยพี่น้อง ตาตั้งทันที มันต้องแบบนี้ก้อนโต 1,800 สวย สวย ไปต่อได้ ไปต่อได้แบบนี้บ่หยุดไว้เพียงเท่านี้เด้ ต้องไปต่อ จัดเพิ่นไปเรื่อยๆ ไปจวดจาดเบส200เอามาเบิ่งน้ำกันเด้อ
一点红。
เป็นจังไดเบส200ได้บ่สิได้ไปต่อหรือสิได้ถอย ลุ้น แบบนี้ต้องลุ้น โอ้ย หาวนอนเด้พี่น้อง หาวนอนเด้
2条，
เงียบอีกแล้ว
前
นั่น พอแต่ว่าเพิ่นก็ตื่นโตแล้วแตกมาแล้ว
东园一点红。
คอมโบรัวๆ คูณ5ก้อนโตมาแล้ว super mega เฮ้ย 26,400 ว้าว รอบนี้หลักหมื่นหลักหมื่นหลักหมื่นมาเยือนแล้ว ต่อไปหลักแสนแท้ๆ โอ้ ของแท้ ของแท้ ของแท้ต้องมาแล้ว บักไอ้มาจอง อย่าเงียบแบบนี้ จัดเพิ่นเลย จัดเพิ่นเลย
5条，
จวดมา
5条。
มาอีก เอาเรื่อยๆ นั่นละเรียมทองเข้า คูณ5โอ้โห สวยงามระเบิดระเบ้อ จัดไป bet 300ต่อ300 300อย่าน้อยหนา200เด้อ ขอให้ปังๆแน่มาแล้วเริ่มแรกก็มาแล้วมาดีซะเหลือเกินมาดีซะเหลือเกินเรียมท้องเขา
五条。
หาขีดร่างกระดานคูณหาเข้าไปอย่างสวย กดโตเมกา 13,215 เฮ้ย สวยคัก อ่ะงามคัก ถึกใจคักกับบักอ้ายมาสองนี่ละจ้า แตกดีแบบนี้บ่งอฟรีก็ได้ อ้าวมาให้ลุ้นแล้วอุ้ยกายอีกแล้วเลยอีกแล้วคือมาเป็นจังซี่ แบบนี้ บ่ได้ง้อเจ้าแล้ว scatter เอ้ย บ่เข้าก็ได้ แตกดีคือกันน่ะเห็นบ่ อ่ะบึมบัมบึมบัม คูณห้า จัดมาก้อนโต 6,240 อ้าว ขอจวด bet 400ไปเลยจ้า bet 400เป็นจังใดคอยอยู่ใน bet 400นี่ละถ้าได้คอยได้บอนนี่ถ้าบ่ได้ก็สิไป
五条。
บอนนี่ละใน bet 400นี่ละ
东园一点红。
นะ บ่สมคือได้ไปดอกพี่น้องแตกดีแบบนี้อยู่ต่อดีกว่าเอาบึมบัม ก้อนโตก้อนโตก้อนนี่ เมกา 18,580 ขอไปต่ออีกนิดชีวิตสิได้สดใสเด้อจ้า ใสกิ้งกิ้งใสปิ้งปิ้ง
二条。
อ่ะปิ้งแท้ปิ้งแท้แบบนี้ใสปิ้งแท้
二条。
จวดอีกรอบจึกอะจึก นะลูกเต๋าไว้2ตัวมาพร้อมอักษรจีนสีแดง ไปเรื่อยๆ จวดอีกจวดอีก ขา scatter คือสิบ่ได้แล้วแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก็อย่าบ่เป็นหยังมาอ้ายมาจองแต่งดีอยู่ บ่เข้าฟรีก็ได้ อะจึกอะจึกหาขีดไร
五条。
แตกแล้ว จวด เงียบจึก เงียบโอ้ยบ่เงียบ มาแล้วเอาอีกแล้ว เข้าไปเรื่อยๆว้าวลูกเต๋าล่างไปเครื่องกระดานคูณหาเข้าไปลูกเต๋าอีกรอบ ซ้ำบ่ซ้ำอีหลีพี่น้อง
二条。
บ่แตกต่างหยังกับปอบยำไก่เอาก่อนโตพี่น้อง 9,680 จ้าอุ้ยสวยงามเสเหลือเกิน แต่สิบ่ขอไปต่อเด้อ เพราะว่าย่านเพิ่นเอากลับคืนเบิดจ้าหยุดไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนเด้อสวัสดีจ้า